เมื่อคุณลอกแป้นพิมพ์เป็นรูปตัว W แล้วมันจะเป็นชื่อลูกของคุณในอนาคต อ๋อ เพื่อได้อะไร หิ้งบูชา เคโคตรเท่ มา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 ครับ ลองดูกัน ปึ๊บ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  ไทย
มา มา
มามาผมส่งไปบ้าง มีอะไรบ้างไทยโปะไป ไปละมา ไหนดูครับ ที่ไฟลองแล้วครับ ปึ๊บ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  มามาผมบ้างผมบ้าง เอ้ยเอาแบบนี้ ปุ๊บปุ๊บฮีโร่ เฮ้ยอันนี้ชื่อจริงชื่อได้ชื่อได้ มามานี่ปึ๊บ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 
หัน
สำหรับใครที่มีอะไรฮาๆมาให้ผมใน Facebook ก็ add เฟซผมมาได้นะครับ เนี่ยครับ
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยเนี่ย add มาเลย ผมอยากผมจะทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับ Facebook นะครับ แค่แชร์คลิปตลกหรือแชร์โพสต์อะไรก็ได้อะให้ผมดูแล้วผมผมทำ reaction นะครับสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ครับสำหรับวันนี้ ลาก่อน สวัสดีครับ